จากวันที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าแน่นไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันด ร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ในปีพุทธศักราช 2564 สมาคมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ มีผู้เกษียณอายุราชการ 11 ท่าน ดังนี้ 1. นายสังคม ปาสกะ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านกะหาด ข้อคิดในการทำงาน ครองตน ครองคน ครองงาน ความภาคภูมิใจ นับตั้งแต่เริ่มรับราชการครู จากวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 นับเป็นเวลา 40 ปี 4 เดือน 14 วัน มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นข้าราชการ ในพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9ในชีวิตครูผู้สอนได้ปฏิบัติหน้าที่สอนลูกศิษย์มาตั้งแต่โรงเรียนแรก ซึ่งเป็นเด็กประถมศึกษา ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความอุตสาหะ วิริยะ เพื่อให้ลูกศิษย์มีความรู้ความสามารถ เป็นคนดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากครูผู้สอนก้าวสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตั้งแต่ตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการจนถึงตำแหน่งสุดท้ายคือ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านกะหาด ตำบลวังเหนือ อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้หลักการบริหาร ครองตน ครองคน ครองงาน ครองตน คือการพึ่งพาตนเอง ขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ ประหยัด อดออม รักษาระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ครองคน คือ ประสานสัมพันธ์การทำงานเป็นกลุ่ม มีการให้ขวัญกำลังใจ ครองงาน คือ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความสามารถในการปฏิบัติงาน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คำนึงถึงประโยชน์ต่อส่วนรวม จากการใช้หลักการบริหารดังกล่าว ทำให้ผลการบริหารโรงเรียนต่างๆ เกิดความสำเร็จในหน่วยงาน ทางด้านวิชาการผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ด้านบุคลากร และด้านอาคารสถานที่ ดีใจที่ได้มีอาชีพเป็นครู มีความสุข และความภาคภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดความรู้ ความคิด และปลูกฝังเด็กให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ทำให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ มีความพร้อม มีความเป็นอยู่พอเพียง และมีความมัธยัสถ์อดออม 2. นายสราวุธวิเศษวงศา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสรีพันธ์สันติภาพนาฝาย ข้อคิดในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจ การที่ได้เห็นลูกศิษย์เป็นคนดีมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและสังคม คือความภาคภูมิใจที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ของครู 3. นางธนถา ทองใส ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ข้อคิดในการทำงาน เต็มใจ เต็มเวลา เต็มกำลัง ความสามารถ ความภาคภูมิใจ การที่ตนเองประสบความสำเร็จตลอดมาของการเป็นครู ได้รับการชื่นชมจากผู้ปกครองและนักเรียนหลายๆคน หลายๆรุ่นที่ร้องขอให้สอน ผ่านทั้งกลุ่มเพื่อนและกลุ่มของผู้ปกครอง นักเรียนอยากเรียนวิชาที่ครูสอน ทั้งๆที่ไม่เคยชอบมาก่อนเลย รวมทั้งมาขอให้สอนทั้งที่เรียนจบผ่านไปแล้วก็ตาม ทำให้เกิดความภาคภูมิใจกับความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ของตนเอง ปิติจากการที่ได้ทำหน้าที่อันสูงสุดรับผิดชอบกับปัญญาของมนุษย์ อันได้ชื่อว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าในชีวิตที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ชาติบ้านเมืองตลอดไป 4. นางแจ่มใสปลื้มสันเทีย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนรมบุรีพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ข้อคิดในการทำงาน ทำงานให้เต็มที่ให้สมกับเป็นค่าของแผ่นดิน ความภาคภูมิใจ มีความภาคภูมิใจในการที่ได้เป็นครู และเป็นคนเดียวของครอบครัวที่ได้รับราชการ เมื่อเป็นครูก็มีภาระงานที่รับผิดชอบมากมาย และทุ่มเทแรงกายแรงใจ ดูแลอบรมศิษย์ด้วยความห่วงใย เฝ้าดูศิษย์ที่ประสบความสำเร็จ ปีแล้วปีเล่า 5. นางสมใจ รอบแคว้น ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนวัดบ้านปราศาสตร์ ข้อคิดในการทำงาน มุ่งมั่น เอาใจใส่ ทุ่มเท เสียสละ ความภาคภูมิใจ มีความภาคภูมิใจในชีวิตข้าราชการครู ที่ได้สอนนักเรียนให้เติบโตเป็นคนดี มีงานทำ มีอนาคตที่ดี รักในวิชาชีพ ทุ่มเท เสียสละ เอาใจใส่นักเรียนตลอดระยะเวลา 42 ปี 6. นางสาวสิริพร โสมกุล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนสวรรค์วิทยา ข้อคิดในการทำงาน ทำทุกอย่างให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด ความภาคภูมิใจ 41 ปีของการรับราชการนั้น ถือว่าเป็น 41 ปีที่มีความสุข และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ในการที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่เรียกว่าโรงเรียน และได้ร่วมกิจกรรมกับคณะครูทุกท่านที่เป็นทั้งเพื่อน พี่ น้อง และลูกหลาน ทุกคนล้วนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ถือว่าเป็นกำไรชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานั้น จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจดจำ และจะเป็นเรื่องราวที่สุดแสนพิเศษตลอดไป ในชีวิตของความภาคภูมิใจในบทบาทของความเป็นครูนั้น คือการที่ได้เห็นความสำเร็จของลูกศิษย์ เห็นพวกเขาเหล่านั้นเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ และมีชีวิตที่มีความสุข สมบูรณ์ มีอาชีพที่มั่นคง สามารถเลี้ยงตนเองได้ ไม่เป็นภาระของสังคม และหวังว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นประชากรที่ดี จะเป็นพลังเพื่อพัฒนาประเทศชาติสืบไป 7. นางเบญจมาศทองโพสี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านกะหาด ข้อคิดในการทำงาน ฝันให้ไกลไปให้ถึง ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นครูตามรอยพระในบ้าน ได้ปฏิบัติหน้าที่รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตามคำอบรมสั่งสอนของบิดา ที่ได้อบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ให้คุ้มกับเงินเดือนที่ได้รับจากภาษีของประชาชน และเกิดประโยชน์กับนักเรียนเป็นหลัก โดยไม่หวังกับตำแหน่งหรือเงินที่จะได้รับ เพียงขอให้นักเรียนได้รับประโยชน์สูงสุด ก็มีความภูมิใจในชีวิตการรับราชการ 8. นางพิมชนกวรนาถอุไรพงคร ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านกะหาด ข้อคิดในการทำงาน อดทนและทำงานอย่างมีเป้าหมาย ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ จนวันสุดท้ายของอาชีพรับราชการครู ซึ่งเป็นอาชีพที่มีเกียรติ นอกจากจะเป็นผู้ให้วิชาความรู้แก่ลูกศิษย์ ยังได้ช่วยเหลือดูแล สร้างลูกศิษย์ให้เป็นคนดี มีความรู้และประสบความสำเร็จในชีวิต 9. นางวันดีประกาเร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดบ้านดงกระทิง ข้อคิดในการทำงาน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ความภาคภูมิใจ ดีใจที่ได้เป็นครู รักในความเป็นครู และมีความภาคภูมิใจที่ได้ขัดเกลานักเรียนให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม 10. นางชวีวันแต่งพลกรัง ตำแหน่ง ครูผู้ดูแลเด็ก ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านด่าน ข้อคิดในการทำงาน พยายามดูแลใส่ใจเด็ก ให้มีการพัฒนาต่อไปในอนาคต เพื่อให้สังคมในอนาคตก้าวไกลยิ่งขึ้น ความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลา 28 ปีที่ผ่านมาในการเป็นครูศูนย์เด็กเล็ก เป็นการฝึกฝนและฝึกหัดให้เด็กได้พัฒนาเติบโตไปอย่างก้าวไกล 11. นายเสมียน เจียสารัตน์ ตำแหน่ง ลูกจ้างประจำช่างไม้ชั้นสอง โรงเรียนบ้านตะโกตาเนตร ข้อคิดในการทำงาน ทำทุกวันให้ดีและมีความสุขกับทุกๆวัน ความภาคภูมิใจ ได้ทำหน้าที่ของตัวเองทุกวัน และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วยความตั้งใจ ร้อยมาลัย ไหว้กราบ ด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่ง เพชรงาม เลอล้ำค่า อดีตสู่ ปัจจุบัน นั้นตรึงตรา ทุกเวลา นาทีที่ท่านทำ ล้านสรรสร้าง ความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กร เยี่ยมยิ่ง ทุกเช้าค่ำ ครั้งท่านลา เราทั้งหมด ขอจดจำ ท่านคือผู้ ชี้นำสู่การดี